ครับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ ผมนายสมคิดเชื้อคงเพื่อไทยจากอุบลราชธานี มีเรื่องปรึกษาหารือดังนี้นะครับ ได้รับการร้องขอจากโรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งวัฒนา ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำตำบล ทุ่งเทิงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบล เรื่องการก่อสร้าง อาคาร โรงอาหาร ซึ่งปกติเคยได้งบไปแล้วก็ถูกตัดงบทิ้ง เพราะนั้นตอนนี้เด็กนักเรียนจำนวนประมาณ แปดร้อย คนมีความเดือดร้อนเรื่องนี้ ฝากรัฐมนตรีศึกษาช่วยดูแลครับ อีกเรื่องครับ ในการก่อสร้างสะพานลอย ซึ่งเคยขอ ความอนุเคราะห์ของกรมทางหลวงมาแล้ว ที่หน้าโรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งวัฒนาถนนสายสองสี่เช่นกันครับ อบต.ทุ่งเทิงตำบลทุ่งเทิงก็ขอความอนุเคราะห์เรื่องไฟฟ้าส่องสว่าง หน้าอบต.ซึ่งเสียหาย แล้วก็บริเวณจุดกลับรถบริเวณบ้านหนองยาว แล้วก็บ้านหม้อทองตำบลทุ่งเทิง ขอฝากแขวงการทางศรีสะเกษด้วยครับ นายจอมศรีวงศาตัวแทนบ้านคูขาดหมู่แปด บ้านคำเจริญหมู่สิบเจ็ด บ้านคำปะกั้งหมู่สิบ ตำบลโคกก่องอำเภอสำโรงจังหวัดอุบล มีความเดือดร้อนเรื่องไฟฟ้าการเกษตร ซึ่งเป็นอาชีพของชาวบ้านเรา ก็ฝากเรื่องไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ อีกรายครับนายทองคำสานิต ตัวแทนบ้านโคกก่องหมู่หนึ่งบ้านผำหมู่ที่สี่ที่ห้าตำบลโคกก่องอำเภอสำโรงก็เช่นกันครับ เรื่องไฟฟ้าการเกษตร ได้รับฝากจากท่านสสประภูศักดิ์จินตเวชสสเขตเก้าอุบล ทางหลวงชนบทสายสี่ศูนย์สามสี่บ้านภูไทยพัฒนา แล้วก็บ้านนนก่ออำเภอสิรินธรระยะทางสามกิโลเมตรเป็นลูกลัง ก็ชาวบ้านลำบากครับหน้าฝนก็ฝากทางหลวงชนบทช่วยจัดสรรงบประมาณด้วยครับ ขอบพระคุณครับ